ครับสวัสดีครับผมช่องแสบเนินพระ33ครับ วันนี้มากับเสี่ยเต้ยครับเสี่ยเต้ย มานั่งดู รถดำเล็กนะครับวิ่งดินกันนะครับผม ก็ ตอนนี้ก็อยู่ในบ่อดินนะครับผมมากับเสี่ยเต้ยนะครับ สวัสดีด้วยนะครับสำหรับ คนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผมแล้วก็ท่านที่เข้ามาติดตามเพิ่มด้วยนะครับขอขอบพระคุณมากเลยนะครับผม ยังไงคลิปนี้ก็เดี๋ยวคลิปแรกของวันนี้นะครับวันที่9ครับผมพฤษภาคม2564นะครับอยู่บ่อดินกับเสี่ยเต้ยนะครับเสี่ยเต้ยลงไปคุยงานอยู่ครับ ทำคันเล็กๆอยู่ในบ่อนะครับ แมคโครอยู่ข้างหลังนู่นนะครับ แมคโครอยู่นู่นรถดำอยู่นู่น ข้างล่างก็มีอีกบ่อนะครับบ่อนั้นจะเป็นตักขายให้10 ล้อนะครับ บรรยากาศข้างล่างร้อนครับร้อนข้างล่าง เปิดคลิปแรกของวันนี้นะครับ ก็จอดตามมุมครับเดี๋ยวรอแมคโครนะครับแมคโครมาตักให้ มิกดินตรงนี้ก่อนนะครับมิกดิน ก็ยังไงคลิปนี้เดี๋ยวจบเพียงนี้ก่อนครับผมเดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนะครับว่าจะถ่ายทำตรงไหนอะไรยังไงนะครับผมในคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ก่อนครับผมสวัสดีนะครับ